ขณะนี้เวลาหนึ่งนาฬิกาจุดจุดจุดนาทีวงเล็บจำไม่ได้ วันนี้นะคะก็จะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับเพื่อนนุชหรือยุรีของเรานั่นเองนะคะ เพลงที่จะมาร้องในวันนี้หลายๆคนไม่มีใครไม่เคยได้ยินค่ะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เวอร์ชันภาษาจีนค่ะ祝你生日快乐祝你生日快乐祝你生日祝你生日祝你生日快乐วันเกิดปีนี้ขอให้ยุรีนมใหญ่ขึ้นนะคะ คับเอ่อคับซีเลย เป็นไงล่ะ เลิศปะเลอค่ะ พอนมใหญ่แล้วอะไรอะไรจะดีขึ้น เราเชื่ออย่างนั้นนะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ชวนเราไปทำสิ่งดีๆให้กับสังคม ไม่ใช่ชวนเราไปกินเหล้าอย่างเดียว พอกินเหล้าทีไรเราก็เมาหัวลาน้ำทุกที อีกอย่างเวลาเราเมาเราเห็นภาพที่มันไม่ควรเห็น เช่น อ้วกที่ต้นนางกวัก หรืออาบน้ำให้เพื่อนแบบนี้นะคะ ปีนี้ก็ขอให้ยุรีคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ กรูรักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย